กุหลาบทิพย์ดอกที่หนึ่งการสวดสายประคำ การสวดสายประคำเป็นการสวดด้วยการรำพึงและการออกเสียง การสวดด้วยการรำพึงคือการพิจารณาถึงชีวิต ความตาย และการกลับคืนชีพของพระเยซูคริสต์เจ้าและแม่พระ การสวดด้วยการออกเสียง คือการสวดวันทามาริอา15 ทศ แต่ละทศจะเริ่มด้วยบทข้าแต่พระบิดา วันทามาริอา10 จบ และบทสิริพึงมี ในระหว่างสวดออกเสียง จะพิจารณาตามข้อรำพึงของแต่ละทศ ซึ่งข้อรำพึงแต่ละทศนั้น พูดถึงชีวิตและฤทธิกุศลของพระเยซูคริสต์เจ้าและแม่พระ 5 ทศแรก เราถวายเกียรติแด่ความชื่นชมยินดี และรำพึงถึงธรรมรำลึกเหล่านั้น 5 ทศที่สองเราถวายเกียรติแด่พระมหาทรมานของพระเยซูคริสต์เจ้า และรำพึงถึงธรรมรำลึกเหล่านั้น และ5 ทศที่สามเราถวายเกียรติแด่พระสิริมงคล และรำพึงถึงธรรมรำลึกเหล่านั้น เพราะเหตุนี้การสวดสายประคำจึงเป็นการผสมผสานกันของการสวดภาวนาด้วยการพูดและความคิด เป็นการสวดภาวนาที่เราถวายเกียรติแด่พระเป็นเจ้า และเรียนรู้ถึงฤทธิกุศลต่างๆในชีวิต ความทุกข์ทรมาน ความตาย และพระสิริมงคลของพระเยซูคริสต์เจ้าและแม่พระ เพื่อนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตของเรา